สวัสดีครับ พี่น้องทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Covenant News ข่าวรอบรั้ว COC ประจำสัปดาห์ครับ เมื่อวันอาทิตย์ที่ เจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมาคริสตจักรเราได้ทำการเปิดรอบนมัสการตามปกตินะครับพี่น้อง โดยคริสตจักรเราได้ทำการเปิดรอบนมัสการสองรอบนะครับพี่น้อง บรรยากาศนี้เป็นบรรยากาศที่น่าคิดถึงมากๆ มีหลายสิ่งที่พิเศษเกิดขึ้นในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ เราเห็นการต้อนรับกันอย่างอบอุ่น พี่น้องได้แบ่งปันสิ่งดีให้กันและกัน บทเพลงพิเศษ วิดีโอหนุนใจจากสบทั้งหมดนี้แม้จะมีการรักษาระยะห่าง และมีมาตรการความปลอดภัยอย่างดี แต่ว่าบรรยากาศของความรักและความอบอุ่นไม่ได้น้อยลงเลยนะครับ พี่น้องเราขอบคุณพระเจ้าสำหรับสิ่งดีมากมายนะครับ และพี่น้องครับ ภาพบรรยากาศที่ผมใช้เปิดตอนที่ผมกำลังเล่าข่าวให้พี่น้องฟังอยู่นั้น เป็นภาพบรรยากาศในรอบนมัสการที่ทางคริสตจักรเรามีลงในเพจ Facebook Church of Covenant อยู่ทุกสัปดาห์นะครับพี่น้องจากที่เรากลับมาเปิดรอบนมัสการได้ตามปกติเนี่ยเราจะมีการลงภาพบรรยากาศในรอบเช่นเคยนะครับ พี่น้องสามารถเข้าไปติดตามได้นะครับ และแม้ตอนนี้เรามีการเปิดรอบนมัสการตามปกติที่อาคารคริสตจักรแล้ว แต่เรายังมีการไลฟ์สดผ่านทาง Facebook และทาง YouTube นะครับพี่น้อง โดยเราจะทำการไลฟ์สดเวลา สิบโมงครึ่งนะครับ เชื่อว่าทุกท่านจะได้รับพระพรนะครับพี่น้อง และสุดท้ายนี้อยากถามพี่น้องว่าพี่น้องได้จองที่นั่งเพื่อเข้าร่วมรอบนมัสการในสัปดาห์นี้หรือยังครับ หากท่านใดที่ยังจองที่นั่งไม่ทันนะครับ คือมีคนจองที่นั่งในระบบจนเต็มแล้ว พี่น้องสามารถมาลงทะเบียนหน้างานที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ได้ เพื่อเป็น waiting list นะครับ คือเมื่อถึงเวลาที่โปรแกรมเริ่มแล้ว แต่คนที่เขาจองในระบบไว้สละสิทธิ์นะครับ หรือว่ามาไม่ทันเนี่ย ท่านสามารถสแกน คิว อาร์ code เพื่อเข้าร่วมรอบนมัสการในห้องประชุมได้ทันทีครับ เชื่อว่าทุกท่านจะได้รับพระพรจากระบบการลงทะเบียนที่ทางคริสตจักรและพี่น้องจัดเตรียมไว้สำหรับเราทั้งหลายอย่างดีนะครับ ทางคริสตจักรก็ยังได้เตรียมห้องไว้เพื่อรองรับพี่น้องอย่างเต็มที่ด้วย เราขอบคุณพระเจ้าและขอบคุณคริสตจักรมากๆครับ พี่น้องครับเราเห็นว่าสิ่งดีมากมายที่พระเจ้าทำกำลังเกิดขึ้น เรามาช่วยกันนับพระพรและมาเป็นพระพรร่วมกันครับ เราพบกันใหม่ใน Covenant News ข่าวรอบรั้ว COC สัปดาห์หน้าครับ สวัสดีครับ